นี่ครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู มาเยี่ยมแวะตัวห้าครับ อันนี้สิพามาเบิ่งครับ เพิ่นแปลงรถเพิ่นครับ อันนี้เป็นหยังครับนี่ เป็นหยังคือได้เชื่อมใหม่ครับ
มันสิหักตั๊ว ค่อยเชื่อม มึงขี่ตามข้างหน้านะ
โอ้ ตายแล้ว
มึงเอาแต่มันดันดินเลยนะครับ
อันนี้นี่บ่แม่นเพิ่นผิดหลักการ เพิ่นมัดสลิงใส่บ่นี่ โอ้ย ผู้ใดพาเชื่อมจั่งซั้น เร่งไฟขึ้นแน่ ลวดเชื่อมเท่าใด ลวดเชื่อม 160 อยู่บ่ นี่ครับ 50 SP เฮาครับ จักไปเล่นตมมาแต่ไสครับนี่ นี่ครับ ในหลักการเชื่อมในตัวรถเพิ่นก็สิถอดหม้อออกนะครับ ถ้าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ถือสาดอกครับ เพิ่นก็บ่ได้คิดว่าหม้อรถเพิ่นสินั่นบ่ บ่ถอดออกหม้อมันก็เสื่อมเร็วครับ
แม่มึง
เร่งขึ้นเลยนะ
จำละ คือหม้อใหม่ลูก
เอาจำพุ้นนะ เอาจำพุ้นนะ ให้เชื่อมให้บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย อันนั้นเบิด สอดเบิด
มันสีถูกไหม เนาะ พอแล้วล่ะ
เชื่อมยังไงก็บ่อยู่อีหลี
มันเสื่อมไปซะดอก
ผู้ลางคนมันก็ปาถิ่มครับ ตัวห้าฮักรถแฮงครับ ฮักรถไถแฮง ก็เลยเชื่อมไว้คือเก่าครับ บ่แม่นฮักดอกครับ เมียสิด่า ไปตีหน้ากับเมียครับ เฮ็ดอันนี้ฮักเมียก็เลยไล่ขามาเชื่อมครับ
มึงมาอีกก็เข้าไป
มาเลาะ เลาะหาถ่ายคลิปไปจั่งซั้นแหล้ว คนบ่มีเวียกบ่มีงานเนาะ
คือมาตีหน้าเหนียวไอ้นะ
ตั๋วแต่กัน
เหนียว
มันว่าหยังวะ มื้อวันจันทร์เฮ็ดงานได้ฮอดบ่าย 2
ฮะ
มื้อวันจันทร์เฮ็ดงานฮอดบ่าย 2
เป็นหยัง
บ่รู้
มื้อใดไปโรงเรียนอีก มึงเซาไปละ
วันอังคารสิไปละ
เบิดสัญญาเฮาไปโรงเรียนก็บ่คุ้มบ่ปี
โอ้ยเนาะ เขาไล่มาซื่อดอก
กูว่าแล้ว กูว่าสิไปบ่ได้คุ้มเดือน
โอ้ย
มึงมาฟังความกูมันเป็นสิละ
อันนี้น่าสิใส่ลวดเชื่อม 160 มั้งครับ ใส่กล่องลวดเชื่อมน่ะ
บ่มี
ฮะ
ซื้อมาแต่ละเส้น
ซื้อมาเทื่อละเส้น ตายแล้ว เส้นละจักบาท
เส้นละบาท ส่ำนี้มันก็ได้เบิ่งอันทุกกล่องพุ้นหวา มึงเดี๋ยวมึงก็บ่ฮู้จักว่าดิ ฮะ มึงมาปึกแท้บาด
คันใส่เกิบผ้าใบแล้วบัดนี้เหล็กอันที่มันอันนี้แล่นเข้าเกิบเฮานี่ ปาเกิบถิ่มเร็วไปหยังมื้อนี้นี่
ปาได้จังได๋ สุดสิแก้แล้ว มึงมาสร้างข่าวเว้า
โอ้ย เจ้าก็เว้าไป ผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้มัดแน่น
มึงมาจากนี่ล่ะ ฮะ
มื้อนี้มื้อที่สอง โอ้ มื้อนี้มื้อที่หนึ่ง มาฮอดมื้อวานนี่ยังวะ เฮ้ย ได้ยินข่าวว่ารถคา
มาบ่ายมึงดู มึงว่ามันคา มันคาลอตเตอรี่เด้
โอ้ บ่เกี่ยวดอก
ลอตเตอรี่ผมใส่เห็นไหม กูเปิดฝาลอตเตอรี่ขึ้นมันก็ขึ้นรถน่ะ
พูดได้
อาต่ำมันนี่
โอ้ย รู้อยู่ รู้อยู่รถคา
ได้แม่มาดูดแท้
เป็นจั่งใดก็ดึงสามคันติ คันเจ้าถอดหางออก เจ้าบ่ได้ดึงฮอดสามคันดอก
ถอดเมียจังได๋ มันได้ขี้ตม มันเอาขึ้นใส่ยากที่นี่ ไม่ได้ถอด
คันจะว่ามันติด เจ้าก็ปั่นลอตเตอรี่เล่น
ปั่นบ่ ก่อน ติง
ปั่นไว้ อู้ย ก็ค่อยๆ ปล่อยขาตบไปข้างหลังก่อน ตัวเจ้าตบไปข้างหน้ารอบมันเร็วมันก็บ่ติงตั๊ว ยกขึ้นแล้วก็
มันยกบ่ได้
ค่อยๆ ปั่น
มันจม เดี๋ยวรีบรอดนะ บอกว่าจะว่าขึ้นเขาก็เสื้อระบาด เอาลอตเตอรี่ขึ้นให้จมลงมาดิบ้า
เบิดจักคันก่อน
คันเดียว มันบ่มีหม่องยืนซื่อๆ มันเป็นหนทางเฮ็ดใหม่ หนทางมันลมมันเลย
โอ้ หนทางเฮ็ดใหม่อยู่หม่องอันนั้นน่ะ อยู่หม่องห้วยนั่นน่ะ
รถกูสิมาฮอดคันนา กูกำลังสิขึ้นคันนาเนาะ ไม่หม่องยืนน่ะ นี่ดึงได้บ่ เอาที่เอาขึ้นวะ
บอกว่าใช้วีซ่าย่องน้องเมียหั่น มึงเพิ่นเฮ็ดทางว่าขี่ไก่มาอยู่หั่น เพิ่นเฮ็ดทางได้แหละอันน่ะบ่
ของคู่สาหั่นน่ะ
มันสิมีเถียงนาเถียงหนึ่งอยู่หั่น ข้อยเห็นฮอดเมียเจ้าพุ้นนะ เจ้าเชื่อเขาอยู่ ข้อยเห็นฮอดเมียเจ้าพุ้นนะบางอย่าง
พอละ เดี๋ยว
<laughs> โอ้ย รู้อยู่ว่ามันฮ้อนก็ยังไปจับอยู่เนาะ มื้อนี้สิไปไสก่อมื้อนี้
จักกูเมื่อย กูบ่ซ้อนแม่ดอก แต่นากูก็บ่แล้ว นั่นลุงแนบก็บ่เห็นหน้า หม่องหนึ่งยังอยู่จักไฮ่วะ สี่ห้า สู้ไฮ่หน่อยยังเบิดเนาะ <laughs> นี่ครับ ถูกขาดหน้าให้เดียวได้สูบน้ำใส่ไว้ก็ออกมาได้ ออกมาได้ แม่มันเหนียว แม่ยังดิน
เจ้าคือไถนาขี้ร้ายคักแท้ ฮะ
มึงอะน่าไปไถน่ะ ไถขาดบ่ได้น่ะ นาซุมนี่น่ะ
โอ้ย อยู่หม่อง
ไถใหญ่น่ะ
อยู่หม่องใด อยู่หม่องใด
อันน่ะหม่องลุกกกจ้างหน่อย หม่องไฟไหม้กกยูคาบ่รู้หวังอ่ะ มึงอะแล้วไถอ่ะ
หม่องกกยูคาอีหยัง หม่องใดวะ
หม่องไฟไหม้น่ะ
หม่องเขาถิ่มตำปาเรียนน่ะ
เออ
โอ้ย เจ้าอย่าไปโทษข้อย
มึงไถเนาะ ซุมกูไถกูเฮ็ดแล้วเบิดล่ะ
พู้นน่ะ โอ้ ใจร้ายอีหลีวะ
ไถบ่ได้ ไถก่อนสิไถใหญ่คืออีนิดว่าเด้อ
เนี่ย
บ่อยแล้วมันไถก่อนสิไถแล้วมันเฮ็ดคลองเลิกมึงว่ะ
พี่น้องฟังเอาเด้อ รถไถก็รุ่นเดียวกัน คันเดียวกัน ยังว่าก่อนสิไถใหญ่อยู่
ไปไถนาอีนิดมันว่าบ่อยนะ ไม่เฮ็ดก่อนสิไถใหญ่ เพราะลุงเบิดบ่ไถนาดิ แต่บ่อยไถ โอ้ ไปท่าเขาเถอะ
นิดได้ปะ หึ
นิดพุทธไสเนี่ย
พุทธไส
ไถนาอยู่ดิ
เป็นหยัง
มันให้แต่บักบอย เราให้แต่บักบอยไถนา เพราะลุงเบิด แล้วบ่เฮ็ดน่ะ บักบอยมันเฮ็ดแต่แกมเล่นน่ะ
พุ่นน่ะ
เฮ็ดเอามันว่า
พุ่นน่ะ ฟังไว้เด้อพี่น้อง
มันสิไถกาใหญ่น่ะ แม่นดีบ่
โอ้ย อยากอัดคลิปไว้เด้ มื้อเพิ่น มื้อไปนั่งคุยกับเจ้าของนา ก่อนสิไถใหญ่สิเป็นหยัง ข้อยบ่ออนซอนเด้อ นาไฮ่น้อยปานนั้นดีตั๊ว ข้อยกุมเฮ็ดให้
นั่น
โว้ย
ไฮ่น้อยนะ เฮ็ดบ่เป็นดอก
ลูกสาวงามซื่อๆเด้อ กว่าสิกุมเฮ็ดให้ ลูกสาวบ่งาม คันลูกสาวบ่งามนี่ หนีตั้งแต่เร็วๆพุ้น
นาไฮ่น้อยบ่
นาไฮ่น้อย ลมพร้อมเนาะ
พูดนะ
กฎหมายคุ้มครองน่ะ มาจ่ายมาแม่
ยังอยู่บ่นี่
เอากฎหมายคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล มึงถ่ายรูปบ่ได้รับอนุญาต
เดี๋ยวแต่เด้อ
ได้
เออ ขู่ใส่นี่เมียมาปล่อยอีกเด้บัดนี้ นิดได้ปะ เว้ายังบ่จื่อยังบ่ได้อยู่ ผู้ใดชื่อนิด ลูกสาวสี่ห้าคนพุ้นเนาะ ไปหว่านข้าวเนาะ เฮ็ดดีหลาย ซื้อฮอดน้ำโค้กให้ข้อยกินเนาะ
นั่นนี่ซื้อโค้กมันกินใส่นั่นนี่มันเฮ็ดมันได้แท้
พุ้นน่ะ โอ้ย
มันหักงานหยังหูจักที่นี่
หยัง
มึงเอามาดันดิน
โอ้ย ข้อยเฮ็ดบักดูละ ยังบ่หัก เจ้าเฮ็ดเทื่อเดียวหักเนาะ
กูบ่ได้เฮ็ด กูไปจับดึงขึ้นมาขาดโคตรออกรถเนาะ
โอ้ย เจ้าก็เบิ่งแหน่ มันบ่แม่นเหล็กตันหยังเนาะ นี่ครับ เพลงชี้แล้วแขนกลางรูดง่าย ผู้ลางคนมันก็บ่หัวซาเด้
เนี่ย
ขี่ไปแต่ขี่ได้ก็ขี่ไป บ่ได้ขันเข้าบ่ได้
กูขัดออกเช้านี้ กูขัดขึ้นมื้อคืนนี้
มื้อคืนนี่หยัง อย่าตั๋ว มันก็ตั๋วตายเห็นครับเบิ่ง โอ้ ตาย อันนี้ขี่ไปแขนกลางรูดนี่ เวลาเฮายกขึ้นนี่ลั่นปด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 ออกมาเลยเดียว
โอ้ย จับคนมาทำไง เจ้าของเฮ็ดนะ โอ้ แต่สิแตกแต่อย่าง
โอ้ยเนาะ เนี่ยแขนก้ามปูนี่ เฮาตึงตัวนี้หลายทุกปีทุกปีครับ สังเกตบ่ครับ รถอีกประมาณ 2-3 ปีครับ แขนก้ามปูนี่ เห็นบ่ ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้มันสิหลวมออกมาครับ ก็คือมันสิตีงได้ครับ เวลานั้น มันสิหลวม มันสิยับ มันสิยับออกมาจั่งซี้ครับ เฮาก็สิเห็นตัวนี้ชัดขึ้นครับ นี่แหละคือเฮาก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันสึกหรอ เฮาตึงฝั่งนี้มาดูครับนี่ เฮาตึงฝั่งนี้หลายแฮง ตัวนี้ก็เลยยับออกมา
เว้าดีครับ ถ้าเป็นกูก็สิแตก
นี่ครับ โรตารี่ โรตารี่แข้วหลายๆ จั่งซี้ ลงนาตมนี่ เราต้องใช้รอบอยู่ที่ 500 ก่อนครับ
โอ้ ขาดนี่เว้ย
ลงนาตมนี่ถอดสกีได้ก็พอถอดครับ เพราะว่า
มันเดี๋ยวมันสิขาดบ่ หาซื้อเหล็กมาใส่มาผมจะลองตัวนะ มาเอาข้องสิกี
อัน
เรื่องสกีขาดว่ะ
ผู้ลางคนมักง่ายครับนี่ เปิดฝาขึ้น เต็มอยู่ อันฟาดขึ้นกกหูคนอยู่ เปิดฝาออกเนาะ ดึงฝาออกเลย ผู้ลางคนมักง่ายนะ ดึงฝาออก คนขับนี่ โอ้ย หัวขาวมกกก นี่ใบมันยังเต็มอยู่ครับนี่ ออกตัวเฮาใส่รอบ 700 ก็สิหนักจักหน่อยครับ ส่วนมากตีนานี่รถมันสิดับดูกว่าไถครับ แข้วนี่ ขนาดบ่แม่นของตาช้างเล่มละ 85 บาทเดียวนี่ ต่อเล่ม อยู่บ้านนี่ 50 SP โอ้ อัน 50 DT นี่ เพิ่นบ่เคยเปลี่ยนเบิดชุดจักเทื่อครับ เบิดชุด 3,800 ครับ รวมน็อตให้เฮาพร้อม ก็คือซื้อชุดหนึ่งเลยครับ แต่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ คันผม ผมเปลี่ยนเป็นชุดดีกว่าครับ ยามเราขับมันก็ม่วนอยู่ยามเราซ่อมก็ ตายตายตาย โอ้ยแต่ม้างล้อก็พากัน2 ชั่วโมงเนาะมื้อนั้น
มันก็ปึก
โอ้ย ม้างเสาหลังคาบ่ นี่ครับม้างซุมนี้ นี่ล่ะ ม้างยากก็เพราะว่าขี้ดินมันมาโอบจั่งซี้ล่ะครับนี่ ดินโอบบัดนี้ เขาขี้สนิมครับก็ต้องได้สกัดแหวนออกก่อน
มึงว่างยังสารค่าเพิ่นน่ะ
ม้างไปเชื่อมหม้องนี้แล้วนี่ นี่ครับนี่
ขาดบ่
ตัวนี้มันสึกครับ ก็ม้างเอาแค่ส่วนล่างครับนี่ที่เสาลงไปนี่
พาลูกหมากกูได้ลูกหมากกูล้ม ลูกหมากทางนี่ล้ม
ล้มก็แล้วแต่แหล้ว
มึงพาเป็นบ่
นี่สิประมาณนี้ครับ
มึงละขี่กันแต่ข้างหน้าเลยหลม
ฝุ่นนะ น้ำมันตัวนี้ก็พยายามเช็คดูๆครับ
โตกูว่าอยากจะระบีนี่กูข้านใครเลย
ก็พยายามเช็คดูๆครับก็
ใครแน่บ่อย ใครลูกกากบาทลูกตะลีเนี่ยที่อาจจะระบีนะ
ใคร
นั่นน่ะที่นี่ลูกอย่าง
บ่รู้แหล้ว
ใครแน่
หม้องใดหม้องนี้นะ
บ่นะมองลูกอย่างกูขึ้น
ลูกยางโอบหม้องใดวะบ่มีครับ ก็ฟังเสียงมันครับ ห่าลางคันเพิ่นก็ตั้งได้ดีอยู่ เพราะว่าเวลายกขึ้นก็สิบ่มีเสียงโซ่ฟาดถังเลยเนาะครับ แต่ถ้าห่าลางคันยกขึ้นสูงก็มีเสียงโซ่ฟาดถังครับ โซ่ฟาดถังก็คือโคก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 นั่นล่ะครับ มื้อเช้านี้ก็ไปเบิ่งมาครับ ไปเบิ่ง ซุม36กับ40เขาเพิ่นไปเผาน้ำมันครับ เผาน้ำมันเล่นโอ้ยมีโตนรถแรง เอาล่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พามาเลาะเบิ่งตัวฮาซื่อครับ
มาให้ได้เร็ว
สวัสดีครับ
มา